สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันดีครับ พอดีเป็นทางผ่านครับผมมาเจอกับ ต้นสังกรณีป่าดอกสีม่วงกำลังออกดอก อันนี้ก็เป็นได้ทั้งไม้ประดับแล้วก็เป็นทั้งสมุนไพรนะครับ อันนี้เป็นสังกรณีป่า แต่ถ้าเป็นสังกรณีที่เขามีขายตามร้านดอกไม้ มันก็จะมีดอก หลายๆสีครับ มีสีส้มสีเหลือง แต่อันนี้เป็น สังกรณีป่าก็จะออกดอกสีม่วง ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยก็จะออกดอกปีละครั้ง แต่ถ้าเราเอาไปลงกระถางแล้วได้รับการบำรุง บำรุงอย่างดีนะก็จะน่าจะออกดอกประจำครับ เพราะเขาจะมีเนี่ยครับ มีกระเปาะดอก สมมติว่าถ้าดอกหนึ่งร่วงไปก็จะมีอีก สองสามดอกคลี่บานขึ้นมาแทนที่ครับ ทางด้านสมุนไพรก็ ตำรายาพื้นบ้านทางภาคอีสานเขาก็จะ เอาทั้งต้นเลยครับ ต้ม ดื่มน้ำกิน แก้ไอ แก้ไอเป็นเลือด ถ้าตำราแพทย์แผนไทยก็ เขาบอกว่ารากมีรสขม ต้มกินแก้ไข้ แก้ไข้กาฬแล้วก็ แก้โลหิตกำเดา ก็รักษาได้หลายหลายชนิดเหมือนกันครับ แก้อาการร้อน ภายในร่างกาย แก้กระหายน้ำ แล้วรากก็เขาบอกว่า นำไปดองสุราดื่มเป็นยาบำรุงได้ครับ ถ้าอยู่ในป่านี่ก็เป็นประเภทไม้ล้มลุกครับ เขาจะมี มีเง่ามีรากอยู่ใต้ดิน หน้าแล้งก็จะหายไป พอได้รับน้ำฝนในหน้าฝนก็จะงอกงามขึ้นมาใหม่ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นสังกรณีป่าดอกสีม่วง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ